รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนางสาวเทิดขวัญ วีบุตร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเถิน-ท่าผา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปาง เขต 2 โรงเรียนเถิน-ท่าผา ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ที่ 5 ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ 15 ไร่ 1 งาน 5 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 6 หมู่บ้าน คือ บ้านแม่ปะหลวง หมู่ที่ 1 บ้านแม่ปะแพะ หมู่ที่ 2 บ้านท่าผา หมู่ที่ 5 บ้านหัวทุ่ง หมู่ที่ 6 บ้านแม่ปะดอย หมู่ที่ 7 และบ้านสันทราย หมู่ที่ 8 มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐานเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการเรียนรู้และทักษะการดำรงชีวิต ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 73 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ ส่วนที่ 1 องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา หรือ SAR เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู หรือ PLC เพื่อแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบช่วยเหลือนักเรียน มีการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย เกิดการเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน สร้างโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ริเริ่มพัฒนานำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนานวัตกรรมรูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง ตลอดจนเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู หรือ PLC 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เผยแพร่ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ให้คำปรึกษาครู เพื่อพัฒนาวิชาชีพและคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การนิเทศแบบคลินิก และ PLC Professional Learning Community เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียน เถิน ท่าผา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาลำปางเขต 2 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. จัดทำแผนการนิเทศแบบคลินิก และการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC โรงเรียนเถินท่าผา โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการนิเทศแบบคลินิก เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการการนิเทศแบบคลินิก เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC 4. ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการการนิเทศแบบคลินิก เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ 1.1 ครูโรงเรียนเถินท่าผาจำนวน 8 คน ได้รับการนิเทศแบบคลินิก ตามกลยุทธ์การบริหารจัดการการนิเทศแบบคลินิก เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC 100%1.2 นักเรียน90%ได้เรียนรู้ตามกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้รับการแก้ปัญหาการเรียนรู้อย่างเป็นกระบวนการ 2. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ 2.1 โรงเรียนเถินท่าผา สามารถพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการการนิเทศแบบคลินิก เสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู หรือ PLC สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ 2.2 นักเรียนได้รับการพัฒนาและแก้ปัญหาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล รับฟังความคิดเห็นจากผู้เรียน ผู้รับบริการ ผู้ร่วมงาน ด้วยความมีเมตตาธรรม มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลักปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้ความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ